สวัสดีค่ะ ยาดาฉัตรมานพ เอกภาษาเกาหลีปีที่ 3 ค่ะ วันนี้ก็จะมานำเสนอเพลงเกาหลีเพลงหนึ่งนะคะ โดยจะกล่าวถึงความหมายของเพลงรวมถึงวิเคราะห์เนื้อหาของเพลงด้วยค่ะ โดยเพลงที่ได้เลือกมาวันนี้นะคะ ก็คือเพลง Rose ของ LeeHi นั่นเองค่ะ เพลง Rose นี้นะคะ เป็นซิงเกิลที่ 3 ของศิลปินเดี่ยวหญิงของค่ายใหญ่ยักษ์อย่างเช่น YG Entertainment ในปี 2013 ที่ชื่อ LeeHi นั่นเองค่ะ โดยประวัติคร่าวๆของ LeeHi ก็คือเธอนั้นได้เข้าเซ็นสัญญากับ YG หลังจากที่ได้ไปออกรายการออดิชั่นเพลงอย่าง K-pop Star ในปี 2012 และได้เดบิวต์ด้วยเพลงที่ชื่อว่า 1 2 3 4 นั่นเองค่ะ และในปี 2019 ที่เธอหมดสัญญากับ YG ไปแล้ว ในปี 2020 เธอก็ได้เซ็นสัญญากับค่ายฮิปฮอปอย่าง AOMG และได้ปล่อยเพลงที่ชื่อว่า Red Lipstick ออกมาล่าสุดนั่นเองค่ะ โดยเหตุผลที่วันนี้ได้เลือกเพลง Rose มานำเสนอให้ทุกคนนะคะ เนื่องจากว่าส่วนตัวแล้วชอบเพลงนี้เป็นพิเศษ รวมถึงเนื้อเพลงที่มีการใช้คำเปรียบเทียบที่มีศิลปะมากๆเพลงหนึ่งเลยค่ะ
내 사랑은 새빨간 rose 지금은 아름답겠지만 날카로운 가시로 널 아프게 할걸. 내 사랑은 새빨간 rose 그래 난 향기롭겠지만 가까이 할수록 널 다치게 할걸.
เพลง Rose นี้ได้เปรียบเทียบความรักเป็นดอกกุหลาบ โดยดอกกุหลาบนี้สื่อว่าตัวเขานั้นถึงจะสวยงาม แต่ก็มีหนามที่แหลมคมที่จะสามารถทำร้ายคนที่รักได้นั่นเองค่ะ อย่างเนื้อเพลงในท่อนแรกที่มีเนื้อร้องว่า 내 사랑은 새빨간 rose 지금은 아름답겠지만 날카로운 가시로 널 아프게 할걸 내 사랑은 새빨간 rose 그래 난 향기롭겠지만 가까이 할수록 널 다치게 할걸 ที่แปลได้ว่าความรักของฉันนั้นเหมือนกับกุหลาบสีแดง ถึงแม้ตอนนี้จะดูสวยงาม แต่หนามที่แหลมคมนั้นจะทำให้เธอเจ็บได้ ความรักของฉันที่เหมือนกับกุหลาบสีแดงนี้ ใช่ มันอาจจะหอมหวาน แต่ยิ่งเข้าใกล้เท่าไหร่ ก็จะทำให้เธอเจ็บปวดได้นั่นเองค่ะ โดยเนื้อหาโดยรวมของเพลงนี้แล้วก็สามารถเปรียบเทียบได้อีกว่าตัวเขานั้นเป็นดอกกุหลาบ โดยจากเนื้อเพลงที่บอกว่า 내 마음을 갖고 싶다면 내 아픔도 가져야 해요. 언젠가 반드시 가시에 찔릴 테니까 ที่แปลได้ว่าถ้าอยากจะได้ใจของฉัน ก็ต้องรับความเจ็บปวดของฉันไปด้วย เพราะไม่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามก็จะโดนหนามนี้ทิ่มแทงอย่างแน่นอน รวมถึงในท่อน bridge ที่ว่า Every rose has its thorn หรือกุหลาบทุกดอกมีหนามของมัน เปรียบเทียบได้กับทุกคนที่มีความเจ็บปวดอยู่ข้างในนั่นเองค่ะ เป็นเพลงที่มีความหมายลึกซึ้งและสวยงามมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ ส่วนตัวแล้วคิดว่าเพลงนี้ทำออกมาได้ดีในเรื่องของเมโลดี้ที่กินใจ รวมถึงเนื้อเพลงที่ใครหลาย ๆ คนน่าจะสามารถเข้าถึงและมีความรู้สึกร่วมไปกับเนื้อเพลงได้ และเสียงร้องของ Leehi ที่ทำให้เพลงนี้เศร้าลงไปอีก เป็นอีกหนึ่งผลงานที่น่าชื่นชมและสนับสนุนมาก ๆ เลยค่ะ เพื่อน ๆ คิดอย่างไรกันบ้างคะ ถ้าชอบเพลงนี้สามารถฟังเวอร์ชั่นเต็มได้ที่ YouTube หรือแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งแอปได้ทุกที่เลยนะคะ ยังไงวันนี้ขอฝากเพลงดี ๆ อย่างนี้ไว้ สวัสดีค่ะ